ในโลกทุกวันนี้ คนที่ดูดีไม่ได้แปลว่าเขาจะหวังดีกับคุณเสมอไป บางครั้งคนที่ยิ้มเก่งพูดจาดี อาจกำลังใช้จิตวิทยาด้านมืด เข้าควบคุมคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว จิตวิทยาเหล่านี้ ไม่ได้ใช้พลังเวทมนต์อะไร แต่มันคือเทคนิคทางความคิดที่อาศัยการชักจูง การบิดเบือนและการกดดันอย่างแนบเนียน คนเจ้าเล่ห์มักใช้วิธีเหล่านี้ เพื่อให้ได้สิ่งที่เขาต้องการ โดยไม่สนใจเลยว่าใครจะเสียหาย ถ้าคุณรู้ไม่ทันเขา คุณอาจถูกหลอกใช้ ถูกหลอกถูกควบคุมไปทั้งชีวิต วันนี้เราจะพาคุณไปรู้เทคนิคเหล่านี้ พร้อมสอนวิธีป้องกันตัว ที่สอนกันอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่เพื่อให้คุณระแวงคนอื่น แต่เพื่อให้คุณฉลาดขึ้น และอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยการชักใย โดยที่คุณยังคงเป็นตัวของตัวเองได้อยู่ มาเริ่มเรียนรู้จิตวิทยาด้านมืด เพื่ออยู่เหนือเกมของคนเจ้าเล่ห์กันดีกว่า การทำให้คุณรู้สึกผิดคืออาวุธอันดับหนึ่งของคนที่เจ้าเล่ห์ พวกเขาไม่ได้ดุคุณตรงๆ แต่จะพูดในเชิงตำหนิแบบกลายๆ พูดให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนผิด ที่ไม่ช่วยเขาไม่ตอบสนองเขา ประโยคคลาสสิกอย่างเช่น ถ้าเธอแคร์ฉันจริงเธอคงไม่ทำแบบนี้ หรือฉันไม่ว่าอะไรหรอกแค่เสียใจนิดหน่อย ฟังดูเหมือนอ่อนโยน แต่คือการดึงอารมณ์คุณมาอยู่ในมือเขา เมื่อคุณรู้สึกผิดคุณจะยอมเขามากขึ้น จิตใจหวั่นไหวมากขึ้น และสุดท้ายเขาจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการ โดยที่คุณคิดว่าคุณเป็นคนผิดเอง รู้ไว้เลยว่าคนที่หวังดีกับคุณจริง จะไม่ทำให้คุณรู้สึกผิดซ้ำๆ การให้ที่เกินพอดีเพื่อผูกมัด คือกับดักทางใจที่มันซับซ้อน บางคนดูใจดีมาก ให้คุณทุกอย่างแบบไม่ต้องร้องขอ แต่จริงๆแล้วคือ เขากำลังสร้างหนี้บุญคุณแบบเงียบๆ เขาจะให้คุณจนคุณรู้สึกเกรงใจ แล้วค่อยขออะไรกลับคืนไป คำว่าเราก็ช่วยได้แค่นิดหน่อยเอง มักถูกใช้หลังจากนั้น เมื่อคุณปฏิเสธ เขาจะงอน หรือทำให้คุณรู้สึกผิดอีกครั้ง นี่คือการควบคุมที่แนบเนียนมาก มีคนจำนวนมากที่มักจะตกหลุมนี้ วิธีป้องกันคือต้องรู้ทุกอย่างที่เขาทำ คุณจะได้ไม่เป็นหนี้บุญคุณของเขา อย่าเอาใจไปแลกกับความรู้สึกผิดที่เขาสร้างขึ้น และต้องกล้าพูดว่าขอบคุณ แต่ฉันมีเหตุผลของตัวเอง การใช้ข้อมูลส่วนตัวมาเป็นเครื่องมือ คือเทคนิคของนักควบคุมระดับมือโปร เวลาคุณเล่าความลับหรือแชร์จุดอ่อน คนเจ้าเล่ห์เขาจะจดจำไว้ในใจ เขาอาจดูเหมือนรับฟังแต่จริงๆ คือ เขากำลังเก็บเครื่องมือไว้ใช้ ในยามที่คุณขัดใจ หรือไม่เป็นไปตามแผนของเขา เขาจะหยิบเรื่องส่วนตัวของคุณมาใช้เป็นตัวกดดัน พูดเหมือนเตือนแต่จริงๆคือการข่ม บางคนถึงขั้นเอาความลับคุณไปเผยแพร่ เพื่อควบคุมให้คุณอยู่เงียบๆ สิ่งที่สำคัญคืออย่าเปิดใจให้ไวเกินไป โดยที่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใคร และถ้าคุณเคยเผลอแชร์ไปแล้ว ให้เรียนรู้จากมัน และไม่เปิดเผยเพิ่มอีก การไว้ใจต้องมีขอบเขตและต้องใช้ระยะเวลาเท่านั้น สร้างภาพว่าตัวเองเป็นเหยื่อเพื่อขอความเห็นใจและควบคุมคนอื่น หลายคนเก่งแต่เรื่องบ่น ชีวิตน่าสงสารเจอแต่เรื่องร้ายๆ เขาไม่ได้แค่เล่าให้ฟัง แต่เล่าเพื่อให้คุณรู้สึกผิดหากไม่ช่วย เมื่อคุณเริ่มเห็นใจคุณจะยอมเสียเวลา เสียเงินหรือเสียพลังไป เขาจะพูดซ้ำๆจนคุณรู้สึกว่าถ้าไม่ช่วยคือใจดำ และคุณจะถูกใช้โดยไม่รู้ตัวในชื่อของน้ำใจ จงแยกให้ออกระหว่างคนที่แค่ต้องการพื้นที่ระบาย กับคนที่เล่าเพื่อประโยชน์ตัวเองซ้ำๆ เพราะความเห็นใจที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือมันอันตรายกว่าที่คิด ช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่ต้องรู้ด้วยว่าใครกำลังหลอกใช้คุณอยู่ การเบี่ยงเบนประเด็น คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งของคนที่ไม่รับผิดชอบ เวลาคุณพูดเรื่องที่ถูกต้องหรือถามหาความจริง เขาจะไม่ตอบตรงๆ แต่จะเปลี่ยนเรื่อง ดึงอารมณ์หรือหันไปโทษคุณ ประโยคอย่างเช่น แล้วเธอละทำถูกเหรอ หรืออย่ามาโทษฉันคนเดียว คือวิธีเบี่ยงให้คุณรู้สึกว่าคุณก็ผิดเหมือนกัน สุดท้ายคุณจะเลิกพูดเรื่องสำคัญ แล้วหันกลับไปแก้ต่างให้ตัวเอง แล้วตัวเขาเองก็รอดตัว โดยไม่ต้องรับผิดใดๆเลย หากคุณเจอแบบนี้ ให้ย้ำที่ประเด็น อย่าให้หลุดไปเรื่องอื่น จำไว้ว่าคนจริงรับได้ทั้งคำชมและคำวิจารณ์ แต่คนที่เจ้าเล่ห์จะทำทุกอย่างเพื่อหลบเลี่ยงความจริงเสมอ การทำให้คุณสงสัยในตัวเอง คือจิตวิทยาเชิงลบที่ทรงพลัง เขาจะพูดบ่อยๆว่าคุณแน่ใจจริงๆนะ หรือเธอจำมันผิดไปหรือเปล่า จนคุณเริ่มลังเลในสิ่งที่คุณเคยมั่นใจ นี่คือเทคนิคที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณผิด ทั้งๆที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เมื่อคุณสงสัยในความคิดตัวเอง คุณจะเริ่มพึ่งพาเขา และเมื่อคุณพึ่งพาเขาไปแล้ว เขาก็จะเริ่มเข้าควบคุมตัวคุณ จงมั่นใจในสิ่งที่คุณเห็น สิ่งที่คุณจดจำได้และสิ่งที่คุณรู้ อย่าให้ใครมาทำให้คุณไม่มั่นใจในความจริง ฝึกเช็คข้อมูลและถามคนที่ไว้ใจได้ เพราะความมั่นใจในตัวเอง คือเกราะที่ป้องกันเกมลวงได้ดีที่สุด การสร้างความเร่งรีบเพื่อให้คุณไม่มีเวลาได้คิดและเกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาด เขาจะบอกว่าต้องตัดสินใจตอนนี้เลย หรือโอกาสนี้มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น คนเจ้าเล่ห์รู้ดีว่าถ้าคุณได้คิด คุณจะเริ่มตั้งคำถามกับเขา ดังนั้นเขาจะเร่งให้คุณรีบ ยิ่งเขากดดันคุณได้ก็จะยิ่งดี คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังพลาดอะไรบางอย่าง ถ้าไม่รีบตอบตกลงไป สุดท้ายคุณจะตอบตกลง ทั้งที่ยังไม่เข้าใจสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด หากมีใครทำให้คุณรู้สึกว่า ต้องรีบร้อนตลอดเวลาให้ระวัง เพราะความจริงแล้ว โอกาสที่ดีจริงไม่เคยเร่งใคร คนจริงจะให้คุณคิดให้เวลา แล้วให้ตัดสินใจด้วยใจที่สงบ คำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า เพื่อควบคุมอารมณ์คุณให้อยู่ใต้เขา คำพูดบางคำไม่แรงแต่แทงใจ อย่างเช่นแบบเธอคงทำไม่ได้หรอก หรืออย่าฝันให้มันมากนัก เขาจะพูดให้คุณเริ่มสงสัย ในความสามารถของตัวเอง แล้วเขาก็จะเสนอให้ความช่วยเหลือ หรือให้คำปรึกษาแบบที่มีเงื่อนไข นี่คือวิธีควบคุมแบบเงียบๆ ที่ใช้ความรู้สึกเป็นเครื่องมือ คนฟังจะรู้สึกด้อยกว่า และจะเริ่มพึ่งพาเขา จำไว้ว่าคนหวังดี จะไม่ลดคุณค่าแต่จะยกคุณขึ้น ถ้ามีใครทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเองอยู่เรื่อยๆ ให้คุณออกห่างๆไว้เป็นดีที่สุด เพราะจิตวิทยาที่บั่นทอนใจนั้น มันอันตรายกว่าที่คุณคิดไว้ การเล่นบทบาทที่สลับดีร้าย เพื่อให้คุณหลงวนในความสัมพันธ์ที่ผิดปกติ วันนี้เขาใจดี พูดจาดีเอาใจเราทุกอย่าง แต่พออีกวันกลับเย็นชา หรือทำเหมือนไม่รู้จักกัน และวงจรแบบนี้ จะทำให้คุณไม่แน่ใจว่าคุณควรทำยังไง ยิ่งคุณไม่แน่ใจคุณจะพยายามทำดีเพิ่มขึ้น หวังว่าเขาจะกลับมาเหมือนวันที่เขาเคยดี แต่จริงๆแล้วนี่คือการควบคุม ผ่านการที่คาดเดาอะไรไม่ได้ วิธีป้องกันคือ สังเกตความสม่ำเสมอในพฤติกรรมของเขา อย่าหลงรักแค่ช่วงเวลาที่เขาดีด้วย แต่ให้ดูว่าพื้นฐานนิสัยจริงๆของเขาเป็นอย่างไร ใช้คำพูดหวานๆกลบเจตนาร้าย คือเทคนิคคลาสสิกที่ใช้ได้เสมอ คนที่เจ้าเล่ห์บางคนพูดเก่ง ยิ้มหวานใจดีกับเรา แต่จริงๆแล้วเขาใช้คำพูดเหล่านั้น เพื่อปิดบังจุดประสงค์อะไรบางอย่าง เขาอาจพูดว่าเธอนี่เก่งจัง ถ้าได้ช่วยฉันสักหน่อยคงดีมากเลย หรือฉันมั่นใจในตัวเธอ เลยอยากให้เธอรับผิดชอบตรงนี้ ฟังดูเหมือนให้เกียรติ แต่จริงๆ คือการมัดมือชก จงระวังคำชมที่มาพร้อมกับผลประโยชน์ฝ่ายเดียว และอย่าลืมว่าความจริงใจ มันวัดได้จากการกระทำไม่ใช่แค่คำพูด ฝึกแยกคำพูดที่ดีกับความจริงใจให้ชัดเจน เพื่อไม่ให้คุณตกเป็นเครื่องมือของคำพูดแสนหวานที่อันตราย หลอกให้รู้สึกว่าเขาเป็นคนเดียวที่เข้าใจคุณได้ดี คนที่เจ้าเล่ห์บางคนเก่งในการพูด ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกที่พิเศษกับเขา เขาจะบอกว่า ไม่มีใครเข้าใจเธอเท่ากับฉันหรอก หรือฉันนี่แหละที่จะอยู่ข้างเธอเสมอ ฟังดูแล้วมันอบอุ่นหัวใจ แต่จริงๆแล้วมันคือกับดักที่แยกให้คุณออกมาจากคนอื่น เมื่อคุณเริ่มคิดว่าเขาคือคนเดียวที่เข้าใจ คุณจะเริ่มไม่ฟังคนอื่น และมอบอำนาจให้เขาไปทั้งหมด นี่คือการตัดสายสัมพันธ์จากคนอื่นๆ เพื่อควบคุมคุณโดยสมบูรณ์แบบ สิ่งที่คุณควรทำคือ คุณต้องฟังเสียงหลายๆด้าน อย่าฝากใจไว้ที่ใครเพียงคนเดียว คนหวังดีจริง จะไม่แยกคุณออกมาจากคนอื่น แต่จะสนับสนุนให้คุณมีอิสระและมีความคิดเป็นของตัวเอง เอาความกลัวมาใช้ในการควบคุม โดยทำให้คุณคิดว่าคุณไม่มีทางเลือกอีกแล้ว เขาอาจพูดว่า ถ้าเธอไม่ทำแบบนี้ ชีวิตจะพังแน่นอน หรือไม่มีใครที่มาช่วยเธอได้หรอก นี่คือการสร้างภาพลวงตา ว่าถ้าคุณไม่เชื่อเขา มันจะทำให้ชีวิตพังทลายลง มันทำให้คุณรู้สึกหวาดกลัวจนต้องพึ่งพาเขา กลัวจะล้มเหลว กลัวจะโดดเดี่ยว กลัวจะไม่มีทางออก แต่ความจริงคือทางเลือกมีอยู่เสมอ ถ้าคุณกล้าที่จะคิดด้วยตัวเอง วิธีป้องกันที่ดีคือ อย่าตัดสินใจอะไรตอนที่กำลังกลัว หยุดหายใจลึกๆแล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่เขาพูดมามันจริงหรือแค่เสียงขู่ คนที่ใช้ความกลัวเพื่อเข้ามากลุ่มอำนาจไม่ได้หวังดีจริง อย่าให้ความกลัวมาควบคุมคุณมากกว่าสติ การใช้เสียงพูดที่ดังและน้ำเสียงที่ก้าวร้าวเพื่อกดดันให้คุณต้องถอยออก บางคนไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดที่มันซับซ้อน แค่ใช้อารมณ์ดีๆก็เอาชนะใจคุณได้แล้ว เสียงดังที่ตะคอก เสียงเข้มขรึมที่ดูรุนแรง ทั้งหมดนี้ใช้เพื่อแค่ข่มเท่านั้นเอง คนที่ฟังจะตกใจรู้สึกกลัวและหยุดโต้แย้ง เมื่อคุณเงียบเขาก็จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการ อย่าลืมว่าการที่พูดเสียงดัง ไม่ได้แปลว่าต้องถูกเสมอไป คนจริงจะใช้คำอธิบายไม่ใช่การพูดข่ม หากคุณเจอแบบนี้ ให้ตอบกลับด้วยความนิ่งและยืนยันเหตุผลไป อย่าเล่นตามเกมอารมณ์ เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ การที่ยังควบคุมตัวเองได้อยู่ คือการไม่ตกเป็นเหยื่อของเสียงคนอื่น การรีบพูดขัดทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ เขาอาจขัดเวลาคุณพูด หรือชอบพูดแทรกความคิดเห็น เช่นเธอคิดมากไปหรือเปล่า หรือไม่มีใครเขาทำแบบเธอหรอก พฤติกรรมเหล่านี้ คือการลดทอนความมั่นใจ คนที่ฟังจะรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า คิดน้อยไปและไม่กล้าแสดงออก นี่คือวิธีคุมเกมให้เขาเป็นฝ่ายได้เปรียบตลอด ทางออกคือการฝึกเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณคิด และไม่ยอมให้ใครมาเหยียดความเห็น ความคิดเห็นของคุณมีคุณค่า แม้เขาจะไม่เห็นด้วยก็ตาม คนที่ฟังเป็นจะไม่รีบพูดขัด คนที่ควบคุมเป็นจะข่มได้โดยไม่ต้องพูดดัง เอาคำว่ารักมาใช้แทนการควบคุม เขาอาจพูดว่าฉันเป็นห่วงเลยต้องห้าม หรือเพราะรักเลยไม่อยากให้เธอทำแบบนั้น ฟังดูดีแต่นี่คือการใช้ความรักมาเป็นข้ออ้าง เมื่อคุณเริ่มเชื่อว่าการจำกัดอิสระคือความรัก คุณจะยอมลดตัวเองลง ยอมแลกเปลี่ยน ยอมเสียความเป็นตัวเอง แต่การรักที่แท้จริงคือการให้พื้นที่ ไม่ใช่การสั่งเพื่อให้ทำตาม รักที่แท้จริงคือการยอมรับไม่ใช่การบงการ หากใครใช้ความรักมาควบคุมคุณ ให้คุณตั้งคำถามให้มาก เพราะความรักที่ควรค่าแก่การรักษา ไม่ใช่รักที่เปลี่ยนคุณเป็นของเล่นของเขา ทำตัวเหมือนไม่สนใจ เพื่อให้คุณดิ้นรนเข้าไปหาเขาเอง เขาจะเฉยชาทำเมิน ไม่ตอบคำถามไม่สนใจอะไร จนคุณเริ่มรู้สึกไม่มั่นคง และอยากเรียกร้องความสนใจ แล้วคุณจะเริ่มพยายามมากขึ้น เพื่อให้เขากลับมาหา นี่คือเกมวัดใจที่ใช้ได้ดีในความสัมพันธ์ คนเจ้าเล่ห์จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนสูญเสีย แล้วค่อยยื่นความรักกลับมาเป็นรางวัล วิธีป้องกันคือต้องมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง ถ้ามีใครทำให้คุณรู้สึกต้องดิ้นหาเขาตลอดเวลา เขาไม่ได้รักคุณเขาแค่เล่นเกม เพื่อเข้าไปควบคุมใจของคุณแค่นั้นเอง การทำให้คุณคิดว่าคุณโชคดีที่มีเขา ทั้งๆที่จริงแล้วคุณมีค่ามากกว่าเสียอีก เขาจะพูดเสมอว่า เพราะตัวเธอมีฉันถึงมาไกลได้ขนาดนี้ หรือถ้าไม่มีฉันเธอคงล้มไปนานแล้ว ฟังดูเหมือนความจริง แต่จริงๆแล้วมันคือการลดคุณค่า เพื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเกาะเขาไว้ถึงจะอยู่ได้ แต่คุณมีคุณค่าของคุณเอง ดูจากความสำเร็จที่คุณได้มา คือผลจากความพยายามของคุณไม่ใช่ของใคร คนที่รักคุณ จะยินดีกับสิ่งที่คุณทำมันได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ทำให้คุณรู้สึกว่า ต้องขอบคุณเขาทั้งชีวิต จงภาคภูมิใจในเส้นทางของคุณ และคุณยังเดินไปด้วยขาของตัวเอง จิตวิทยาด้านมืดมันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลย มันอาจมาจากคนที่ใกล้ตัว คนในที่ทำงานหรือกระทั่งคนรัก ไม่ใช่ทุกคนที่ใช้เทคนิคเหล่านี้จะร้าย แต่ทุกเทคนิคนี้ใช้ควบคุมจิตใจ ถ้าคุณรู้ทันคุณจะไม่โดนบงการอีกต่อไป แล้วคุณจะรู้ว่าใครที่หวังดีจริงๆ ใครที่ใช้หัวใจ ใครที่ใช้เล่ห์กล โลกนี้ไม่จำเป็นต้องระแวงทุกคน แต่คุณต้องตาสว่างให้พอ เลือกคนที่พูดตรงทำจริง ไม่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า เพราะคนแบบนี้เท่านั้น ที่ควรอยู่ในชีวิตของคุณ และคุณเองก็ต้องกล้าพอที่จะปกป้องความเป็นตัวเองให้ได้